อ
ให้พ่อเอาตัวบ้านมาก่อนื
ม อืม กี่สวัสดีดาบยอดมาจากกราบสวัสดีนะครับผมไอ IZETO Channel วันนี้มาพบกับร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่าผมผ่านทุกวันได้กลิ่นหอมผมว่ากลิ่นมาจากไหนต้องบอกเลยว่าร้านนี้นั่นเองร้านหอมหมื่นลี้นั่นเองนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟแจ่มแจ๋วแค่ไหนไปดูกันไป IZETO Channel เอาละครับผมมาพบกับร้านนี้กันเลยครับหอมหมื่นลี้นะครับผมนะ วันนี้ก็จัดเมนูเด็ดของเขาเลยนะครับมีทั้งทะเลและก็เป็นต้มยำหมูนะครับผมนะวันนี้เราจะมาชิมกันเลยนะครับเมื่อกี้ดูวิธีการทำไปแล้วนะครับวันนี้เขาแถมนี่มาให้ด้วยซุปเล้งนะฮะโอ้โหชิ้นใหญ่โตโอ้โหใหญ่มากเนาะก็มาลองชิมเล้งกันก่อนเลยโอ้เปื่อยเลยอ่ะคือจิ้มไปนี่คือเปื่อยแล้ว นะฮะ
เป็นเกี๊ยวปลาโฟนะครับใช่ป่ะครับ
อืมจริงๆเล้งเขาก็อร่อยนะครับเนี่ย จริงใส่ต้มยำนี่ได้เลยนะต้มยำเล้งได้เลยเนาะใส่พริกเยอะๆหน่อยอ่ะแจ่มเลย อ่าครับอันนี้ก็ สุดยอดเลยนะครับก็ วันนี้ก็จะมากิน ต้มยำเย็นตาโฟนะครับนี่เย็นตาโฟต้มยำมาดูใกล้ๆนะฮะนี่ ของผมจะเป็นหมูนะครับแล้วก็อีกชามนี่ครับจะเป็นทะเลนะครับโอ้โห บอกเลยอะครับว่าแจ่มๆเลยครับนอนๆเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่านะครับผมบอกก่อนเลยนะครับร้านนี้ชิมก่อนปรุงนะครับเพราะว่ารสชาติเขาทีเด็ดอยู่แล้วนะครับต้องบอกเลยนี่คลุกให้ก่อน ว้าดูสีสันแสบสันแสบตวงเลยนะครับ นี่ ชิมน้ำกันเลยฮะก๋วยเตี๋ยว อืม รสชาติต้มยำกับเย็นตาโฟที่แบบเข้ากันเข้ากันนะฮะ บะหมี่ อืม อืม รสชาตินะครับดีมากครับเป็นเย็นตาโฟต้มยำที่ดีมาก วัตถุดิบก็สดนะครับนี่ ตับชิ้นโตๆนะฮะ อืม บอกเลยนะถ้าใครสายทั้งต้มยำหมูต้มยำทะเลนะให้ดูต้มยำทะเลดูให้ดูอันนี้ ดูหมึก ชิ้นใหญ่ๆนะครับ นะฮะ ทีเด็ดของเขาคือเขามีกุ้งทอดโบราณด้วยนะครับสูตรโบราณอันนี้คือกุ้งทั้งตัวทอดเลยนะครับถ้าอยากได้เพิ่มเพิ่มตัวละห้าบาทเท่านั้นเพิ่มตัวละห้าบาทเท่านั้นนะครับเกี๊ยวกุ้งนะครับมีหมดนะปลาท่งปลาแห้งนะครับผมบอกเลยว่าร้านนี้ ง่ายๆเลยครับวิธีมา ตรงมาที่อ่าเขาเรียกไงประตูวัดไผ่ล้อมตรงยาวมาเลยครับมองทางด้านซ้ายมือนะครับนิดเดียวนะครับจะเห็นป้ายหอมหมื่นลี้นะครับ นอกจากก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟแล้วนะครับก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวหมูธรรมดาก็มีนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสนั่นเองนะครับแล้วก็มีอ่าเย็นตาโฟมีต้มยำมีอะไรมีอยู่แล้วนะครับเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทพิเศษหกสิบบาทนะครับนะครับก็ ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็มาชิมให้ดูนะครับต้องขออภัยที่อาจจะถ่ายทำแปลกๆหน่อยนะฮะวันนี้ตากล้องป่วยนะฮะก็ ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกับ IZETO Channel ครับ อี พี หน้าจะไปที่ไหนแล้วเจอกันไป